5 กองกลางตัวรับมูลค่าแพงที่สุดในโลก ปี 2025
นี่คือ 5 กองกลางตัวรับที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก
ใครบ้างที่ครองตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ค่าตัวแพงที่สุด ไปดูกันเลย
อันดับที่ 5 ไรอัน กราเฟนแบร์ก ดาวรุ่งชาวเนเธอร์แลนด์จากสโมสรลิเวอร์พูลวัย 23 ปี เขาคือมิดฟิลด์ที่เล่นได้ครบเครื่องทั้งรับและรุกอนาคตไกลแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ค่าตัวพุ่งสูงถึง 75 ล้านยูโร
อันดับที่ 4 บรูโน่ กิลมาไรส์
ตัวตัดเกมคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวัย 27 ปี กิลมาไรส์เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับและ box to box มีสไตล์ที่แข็งแกร่งแต่ฉลาด สมกับราคา 80 ล้านยูโร
อันดับที่ 3 JoaoNeves
กำลังสำคัญของ PSG และทีมชาติโปรตุเกสวัย 20 ปี
ด้วยฟอร์มการเล่นที่เกินวัยทำให้มีมูลค่าสูงถึง 80 ล้านยูโร
อันดับที่ 2 มอยเซส ไกเซโด
กองกลางพลังไดนาโมของเชลซี ชาวเอกวาดอร์วัย 25 ปี มูลค่าสูงถึง 90 ล้านยูโร ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเขาคือหัวใจสำคัญของสิงห์บลูยุคใหม่
อันดับที่ 1 โรดรี
คนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติสเปน วัย 29 ปี มูลค่าแพงที่สุด 110 ล้านยูโรของโรดรี ถือว่าสมราคาจริง ๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้